สบายดีสาวตาดำจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าเด้อมื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ไปทางใดเด้จ้าอยู่นอนนานี่ล่ะเพราะว่าจะพากันหาเฮ็ดเวียกอยู่แถวอันเถียงไร่เถียงนานี่ล่ะจ้าบ่ค่อยมีเวลาได้อันเบิ่งแยงต้นหมอกต้นไม้เลยอยู่นอนนาก็ได้กอไผ่ก็เอดพอกอไผ่หญ้าก็ขึ้นพอหญ้าโอ้ยหลายอันหลายแนวผู้ตอนนี้บอลนี่เพิ่นก็กำลังกำจัดขี้ขี้เกียมอยู่อยู่เทิงอันห้องอันเก่าหั่นล่ะจ้ะป๊าดขี้เกียมหลายหลายพุ่น เอาลงทีละคุพุ่นละขี้มันน่ะหลายอีหลีเดกำจัดแนวใดก็บ่เบิดจักเทื่อเบิ่งผู้กวดตาคุยตาง่ายอยู่ มาแต่ไส หึ คือบ่ไปถาขุบหนูนำอีพ่อหึ บ่แตงแหงโอ้ยขี้ดื้อหลายเด้อ ขี้ดื้อหลายเด้อ ไปไปหาไล่นกแถวไหนาผู้ไป กุ๊ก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  มาเร็วออกมาเร็ว หากินหมดแล้ว กุ๊ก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  ออกมาเร็ว แล้วหรือยังเนาะบอลนี่เมียนของ ได้ยินแต่เสียงอันเก็บของกระเลิ่งกระเลิ่งอยู่จ้ะ อึ๊บ โอ้โห เบิ่งพุ่น เก็บแล้วเก็บอีกเนาะของหม่องนี่เนาะ
สบายดียามเช้าครับผม อยากบอกว่าข้างบนรกมาก มีแต่ขี้เกียจเยอะมาก
จ้ะ
โอ้กองเต็มอยู่
หลายอีหลี
อันนี้มันจะขึ้นมาหาหนู <laughs> อันนี้เป็นมรดกของบารนี่เองครับผม
<laughs>
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยหลากหลาย
อันนี้กับอุปกรณ์ครัวนี่ ของอยู่ของใช้ อันนี้ไม่อย่างไร อันนี้กับหลอดไฟ
พูน
อันนี้อะไรเอ่ยอะ บารนี่ก็ลืมแล้วล่ะของเยอะมากนะครับ ไม่รู้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในบ้านนี่แหละ อันนี้กับเป็นผ้าห่มบอ
พูน
อันนี้กับ อะไรอีกโอ้หลายอย่างนะครับ
<laughs>
เนาะ มันจำเป็นต้องใช้ ใช้แค่บางเวลาบางโอกาสนี่นะ ที่เก็บของกันเต็มห้องแล้วตอนนี้นะต้องได้เก็บกวาดตลอด มันมีขี้หนูขี้ยักย้ายขี้หยังเต็มอยู่ จะทำฝ้าเพดานกับ กับโบเน่จะว่าเออจะทำยังไงนะครับ บรนี่อยากรีโนเวทใหม่ก่อกำแพงใหม่ แต่ก็หางบก่อน <laughs> ตอนนี้งบมันไปหลายทางโพดนะครับ อันนี้ว่าจะทำเป็นห้องนอนในอนาคตอยู่แต่ก็ ยังไม่แน่ใจเพราะว่ามันเล็กเนาะ
จ้า
มันเล็กนะครับ อันนี้เป็นบ้านหลังเล็กของบารนี่เด้อนี่นะ ตอนออกมาอยู่หน้าใหม่ๆนะ มีแค่บ้านหลังนี้ นอกนั้นน่ะบ่มีครัวกับบ่มีห้องน้ำกับบ่มีนะครับ
จ้า
อื่นๆมาทำทีหลัง บ่มีหนูลงไปแล้ว มันบ่มีหนู วันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านนี่แหละครับผมเก็บกวาดก่อน มีแต่ขี้ตุ๊กแก เออขี้ขี้เกียจเนาะตุ๊กแกบ่มี
<laughs> กระโป้บ่มีเด้อคันมีกระโป้สตาดำบ่อยู่เด้อ
ว่าจะชวนไปเลาะอ่างอยู่
ป๊า
นี่
ดเบิ่งพูนเฮิง
อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ ก่อนสารดามาอยู่ไทย
จ้า
ว่าจะไปล่าปลาแถวอ่างก็ยังไม่ได้ไปอยู่ มีแต่ล่าปลาแถวในสระนี่แหละนะครับ
<laughs> ได้กินจักโตแล้ว
อันนี้เราได้กินไม่ต่ำกว่าสิบตัวแล้วล่ะ
โอ
นี่
้
อยู่ที่บ่อตัวเอง แต่บ่อธรรมชาติเนี่ยยังไม่มีเวลาไปนะครับ <laughs> ซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะ ลงแม่ลงแม่ลงแม่ ขึ้นมาอย่างเบิ้ง เก็บของก่อนครับวันนี้นะ ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวงูเข้ามาอยู่ อึ๊บอึ๊บอันนี้ขวดน้ำรับแขก แขกมาก็รับแขก เก็บกวาดก่อนครับวันนี้นะ รกมากรกสุดๆเอาลงไปไงเดี๋ยวขึ้นมา
มาซอยเวียกอีพ่อบ่อันนี้ฮะ ปาดโถลงมา อืม ฟ้าวไปปุ่น ตอนนี้ก็พากันเมียนเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า สาวตาดำก็เลยแล่นมาเอาหม้อน้ำร้อนแล้วก็ไปค้างไฟไว้ให้บ่าวละนี่เพิ่นว่าขอกินกาแฟก่อนได้บ่จังลุยงานต่อว่าซั่นเพราะว่ามื้อนี้ต้องพากันตัดกอไผ่ออกเด้มีกอหนึ่งมันเอ็ดไปทางหลังคาเฮือนเฮาพุ่นละจ้ะเวลาฝนมาพายุมาแล้วก็ได้ยินแต่เสียงอันง่ากอไผ่มันถูกันกับหลังคานะออดแอดออดแอดอยู่อู้เป็นตาย้านคักเด้อคันบ่เอาออกก็ได้ พูนมีการทดลองอีกบ่ ป้าสิลุยงานเลยบ่นี่
โอ้ กินกาแฟก่อนครับผม อันนี้ออกเลยเนาะ
จ้า
เอาไว้ตอใหม่ขึ้นมานะครับนี่
แมนเบิ่งผู้
มีประมาณห้าหกหน่อเปลี่ยนตอเลยนะครับนี่
<laughs>
อันนี้ก็ปลดประจำการเรียบร้อย
อันนี้นะเราสามารถเอาไปปลูกได้เด้
ไปปลูกได้อยู่บ้านสวนนะ
เนาะ
ไปปลูกได้อยู่ ปลูกเลย
แต่ว่าสิปลูกหม่องใดล่ะ
ติดถนนเลย
โอเค
ทางเข้านะ ไว้ก่อน น้ำร้อนต้มหรือยัง
เรียบร้อย
โอเค เดี๋ยวทดลองอีกก่อน
เอา เลื่อยถ่าเลยจักหน่อยน้ำฮ้อนโพด โอ้คือมาเลื่อยสบายแท้เนาะเลื่อยมือตัวนี้เนาะ อ้าว <laughs> บึบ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  โอ้
แป๊บเดียว
น้ำฮ้อนมาแล้วจ้า
มาเลย ลูกค้ามารอแล้ววันนี้นะ
<laughs>
พ่อค้ายังบ่มาเลย
น้องแงง ถ้ากินกาแฟในพ่อบ่
เมื่อกี้ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแล้วเด้อ
โอ้
แม่ออกมานะ
ป๊าบ
แม่บอกว่าคือบอกขึ้นไปหาเห็ดละโงก
ว้าว
เมื่อวานนี้เขาเอาลงมาได้คนละ หกเจ็ดร้อยพุ่นนะ
จ้า
เดี๋ยวตัดไผ่เสร็จเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปรอดูนะครับ เห็ดรอบแรกของปีออกแล้วครับแต่ไม่รู้ขึ้นไปจะได้บอ
<laughs> จ้า
แต่รอบเช้าน่าจะบ่ทันชาวบ้านแล้วล่ะเดี๋ยวรอรอบรอบสายเพราะว่าเห็ดมันจะขึ้นเป็นรอบเด้อ มันจะขึ้นตอนช่วงเอ่อก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น
อ๋อ จ้า
แล้วก็ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วก็ก่อนค่ำ แล้วก็รอบดึกหกทุ่ม
โอ้
มันขึ้นเป็นรอบเห็ดนะ
คือหลายรอบแท้ล่ะ
เนี่ย ถ้าเราไปรอบเช้าเราไม่ทันหรอก เพราะว่าจะมีคนขึ้นไปแต่เช้าอีก เราขึ้นไปตอนนี้กับบ่ได้ต้องรอมันออกตอนเที่ยง
จ้า
เนี่ย
ฟ้าวฟ้าวเร่งมือเลยจังหน่อยตอนเที่ยงออกสิบ่ทันชาวบ้านเด้
อยากกินแกงเห็ดละโงกแล้วครับ เดี๋ยวพาสายดำไปเลาะ ขับรถเข้าไปในป่าเลย
จ้า
<laughs> เจ็บดากแน่นอน
<laughs> หอมอยู่บ่
น้ำแข็งนิดนึง
โอ้กาแฟเย็น
สายๆมาเริ่มร้อนแล้วครับผม ขอกาแฟเย็นซะหน่อย พระเจ้าดำนาแล้วผม
ไวแท้เด้อฝั่งนั่นนะบัดก้าเฮาปะทะกระแตกหนอ
บรินี่ยังบริไทยหุ้นนาเลยนี่ พระเจ้าดำนาเรียบร้อยคุณนะ
<laughs> โอ้รวดเร็วทันใจ
ตุ้งตุ้ย อาบแดดแท้นะ ยายลี ป้า นอนกับแม่ตุยเนาะเนาะ
<laughs> แล้วหรือยัง
มาแม่
ไปไปเฮ็ดเวียกไป
มีโค้กกาแฟ
โอ้โห
เอาแม่
เอาเลย
โค้กกาแฟเสียบเด้อ
แหนง เบิ่งแน่ลูกชายนี่เอาให้กินแน่
จะชวนไปเก็บเห็ดน้ำอยู่ตอนบ่ายนะ ไปบอกไง คอฟฟี่บ่สบาย เมื่อวานคอฟฟี่ไปฉีดยาแล้ว บ่สบายคอฟฟี่ก็ได้
กอฟฟี่ซักยาอันกันโรคยามใดบ่สบายยามนั่นปีกายก็เป็นเด้
เมื่อวานเขามาฉีดยากันโรคพิษสุนัขบ้า
ฮอดเวลาลุยเฮ็ดงานแล้วจ้า นี่ อันนี้สาวตาดำก็จะเอาผ้าซีนออก ส่วนลำมันเขาก็ต้องพันลงแล้วก็เอารถไถมาตุเอาเลย เพราะว่าต้องแก่ใส่รถไถไปถิ่มเด้ออยู่นี่บ่มีบอนถิ่มเด้จ้ะ ต้องเอาขึ้นไปถิ่มอยู่บะอยู่อันสวนมะเขือเทศพุ่นละ เมื่อกี้หากะซีนได้กิ่งน้อยนึงจ้า เบิ่งผู้ซีนงาตัวนี้ออกแล้วก็คือว่าแป้นตาเนี่ยจักหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเอาออกได้เบิ่งอันนี้คือเพื่อยมาใส่หลังคอกไก่เรียบร้อย ส่วนฝั่งเบิ่งนี่กับเพื่อยมาใส่หลังคาเถียงเฮาจ้ะโอ้ยก็บ่เอาออกก็บ่ได้ จักหน่อยงูเขียวมันสิขึ้นไปนะมันปลายกอหน่อไม้ไผ่หั่นล่ะเดี๋ยวมันสิแลดใส่หลังคาบ้านเฮาเด้ ถอยมาถอยมา ถอยมาเลย ถอยมาถอยมา
ของแงง ไปนำตัวน้อยนะ
เบิ่งพุ่น ลูกชายเพิ่นก็ได้โอ้ยอีพ่อไปไสก็อยากไปนำ ขยับมาเลย โอ้ย โอ้ย
อยากไปนำเนาะ หาพักก่อน
มาเร็วลูกมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว อีพ่อพันไม้แล้วอีมา โอ้ย
เรื่อยละ
เลื่อยมืออยู่พี่
ไป
พี่พี่ พักกันนั่งอยู่นี่เด้ออย่าลงไปเด้อ จังหน่อยไม้สิหักทับเด้อได้ยินบ่แตง อย่าพาน้องแงงไปเด้อ เอาเลยเอาเลย คือนานลงแท้ละอ้าวอ้าวมันดีดเจ้าของเด้อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันสิบ่ถือข้อไก่เสาตะดำบ่
บ่ถึง
ตอนนี้กับพันลำที่สองแล้วล่ะจ้าเพราะว่าพันลำแรกมันเกาะกันมันบ่ลงเบิ่งผุน เพิ่นเล่าอีกลำที่สองสิลงบ่บัดทีนี้ระวังมันทับเจ้าของเด้อ
เออบ่ลง บ่ลงเลย
บ่ลงจ้อย ดึงเอา อึบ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  เอ็ดบัดนี้หักเบิดคอแน่นอน
บ่ลง
โอ้เบิ่งผู้ดึงกันละนึ่งละนืดจ้า ได้บ่ อึบ บ่ยอมลง ตอนนี้สิทับเถียงเสาตะดำแน่นอนจ้าเบิ่งพุ่น โอ้ ว้าว ว่ามันดีเจ้าของเด้อ ป้าโตเถียงนาเสาตะดำมุนเอเป้อีหลีจ้า เฮ็ดจังได๋สิซ้อมได้บัดทีนี่คือหลายแท้
โอ้โห
ฮะ
สามง่า
โอ้ยหมุนเบิดเลยฝั่งนี้ บ่เป็นเต็งคอไก่แล้วบ่ บ่มีทางไปเลยสาวตาดำตอนนี้จ้า อึ๊บ เพราะว่าก็พายฮักทับบนทางจ้ะโอ้ย สิบ่ตกนี่ซะบ่บัดทีนี้ เฮลโล อยู่สาย
เอาไหม
เดี๋ยวไปซอยบอลนี่สีนั่นติวไผ่ก่อน ยับออกแงงยับออกแล้ว โอ้ยเบิ่งผุน สิแล้วง่ายอยู่บ่บัดทีนี่บอลนี่
งานหนักเลยครับ
โอ้เบิ่งผู้ เอาลงประมาณสองสามลำนี่ล่ะจ้ะ
สองลำ
สองลำ เบิ่งพุ่นรถไถเฮานี่ล่ะสิเที่ยวจักเที่ยวละบัดทีนี่เอาขึ้นแป๊บเดียวเต็มหลังละ เต็มแล้วรถไถหนึ่งจ้า บ่าวรันนี่สิบ่แก่ขึ้นไปถิ่มก่อนบ่
เอาไปรอบเดียวเลย
อ้าวขึ้นไปโยมลงเลย พูนโอ้ เดี๋ยวก็มันเสียบขาอยู่ดอก พอแต่เจียนไม้ออกแล้วกับแป้นตาขักปานหยังเด้อจ้า อึ๊บ คิดว่าสิบ่แล้วก็แล้วให้บ่าวรันนี่จนได้เด้อ ลำมันนี่ไปป้าหม่องใดนี่
ตัดครึ่งเลย
ตัดครึ่งเลยเปล่า
ครึ่งเลย
พอแต่เอาออกแล้วก็แป้นคักแท้น้องบ่าวรันนี่ สิบ่แดดบ่น้อบัดที่นี่เนาะ
พักปันอย่าง
คักป้านหยังเบิ่งผู้ แต่ว่างาตัวน่ะมันสิเอาออกได้อยู่บ่คือว่าเพื่อยไปหลังคาบ้านแท้ล่ะ
บ่รู้คือกัน
โอ้เบิ่งผู้เวลาลมพัดแล้วก็โอดเอดโอดเอดจังซี่ล่ะจ้าจังว่าบักลงนะ เบิ่งงาตัวนี้ก็ เอ็นมาฝังเบื้องนี่
ปีหน้านะเอาไว้แค่ประมาณสามลำพอ
จ้า
อันนี้เอาไว้กี่ลำนี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ
เจ็ดลำ
้ หลายโพดแล้ว
เอาไว้สักสาม สี่อ่ะ สุดๆเอาไว้สี่ลำปีหน้านะ
จ้า เดี๋ยวไปหาน้ำเย็นมาให้กินก่อน บัดยามเฮ็ดเวียกดีแดดแจ้งจางปางคักป้านหยัง อาน้ำเย็น
ครับผม แค่สองลำก็เหนื่อยแล้ว <laughs> แดดจ้ามากเลยนี่นะ
<laughs> แดด
พักก่อนสักหน่อย
แดดขี่ฝน แดดแบบซี่ละเฮ็ดผึ่งเฮ็ดปวกหมักออกจ้าเบิ่งผู้ บรรยากาศดีขนาด แดดฮ้อนอ้าว ผัดพอเข้าห่มนี่ลมพัดเย็นสบายค่ะคือหยังนี่เด้อ
โอ้ สว่างครับปานหยังบัดนี้ ก่อนหน้านั้นน่ะมืด
<laughs>
มีแต่ยุงลายเด้อเอาไว้นะ
หันมาบาดนี่เอาลงเจนได้เด้อจ้า เบิ่งพูน เรียบร้อยสีมือบอลนี่ แป๊บเดียว
อันนั้นเอาไว้มือเนาะ
จ้า
วันหน้าวันหน้า
มือใดก็ได้บ่แม่นมืออื่นดอก
วันนี้เต็มรถไถแล้ว พอก่อน
<laughs> เอาไปเอามาเหงาหน่อไม้สตดำก็ได้ตัดออกจนหมดเด้อจ้า เบิ่งผู้อึบ นี่ อันนี้คือแหนงเพิ่นบักใหญ่ แหนงออกหลายหลายปกติช่วงนี้นะจะจงไว้ให้แต่มันออกหนอ แต่ว่ามันบ่อยากออกหนอปานใดมันอยากขึ้นไปออกอยู่เทิงปลายพี่ มันเป็นแหนง มันออกมาเป็นแหนงผัดบ่แซ่บเด้เพราะว่ายามนี่นะฝนตกห้ามบ่แซ่บคือยามแล้งเด้อจ้า เบิด
ดึงเลย
ตัดออกแล้วก็ขนขึ้นรถไถเลยจ้า นี่ ปึ๊บ
หมดแรงแล้ว
ปึ๊บ พอแต่คนขึ้นรถเบิดแล้วบอลนี่เพิ่นก็จะเอาขึ้นไปส่งไว้อยู่อันสวนมะเขือเทศพุ่นเด้อจ้า นี่ เต็มรถไถอาญะ ไปเลยไปเลยสาวตาดำบ่ได้ไปน้ำเด้อ เสร็จภารกิจจ้า มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวสาวตาดำก็จะไปหาอันซักเสื้อผ้าอีกก่อนเพราะว่ามื้อวานฝนก็ตกเด้ มื้อวานนี่สาวตาดำก็แข่งฝนไปเอารถพี่เสืออีก อยู่พุ่นละพูนอยู่บ้านคำขาพุ่นละจ้าพากันไปตอนแลงกับบ่าวรันนี่ แล้วก็เสื้อผ้าเปียกเดี๋ยวจะไปหาซักเสื้อผ้าก่อนบัดนี้สาวตาดำก็จะขออนุญาตปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า